เลิกผลิตไปแล้วแต่คนยังตามหาเพราะหล่อตลอดกาล ไมล์น้อยถอยเข้าเต็นท์วันนี้เป็น Honda Jazz นะคะ หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เองค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็หน้าจอวิทยุนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็วัยรุ่นวัยกลางคนเลยค่ะ สามารถเอาไปแต่งซิ่งได้ เปลี่ยนแม็กได้นะคะ ขับเดิมๆก็หล่อช่วงล่างก็ดีด้วยค่ะไปเดี๋ยวเราพาไปดูสีกันค่ะว่าข้างนอกเป็นสีอะไร ไปเลยค่ะ ภายนอกคันนี้เป็นสีเงินลูน่านะคะ แล้วก็ได้ผ่านการตรวจสอบ inspection ของ วัน ทู Car ทั้งหมด แปดสิบแปด จุดค่ะ รับรองลูกค้าได้ไปคุณภาพคันนี้เกรด A เลยนะคะ ตัวนี้สีเดิมๆเลยนะคะ ข้างหลังสามารถพับเบาะได้นะคะ เป็น สี่สิบ หกสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปพับเบาะกันเลยค่ะ นี่สามารถบรรทุกของหรือเอาที่นอนมาวางนะคะสำหรับครอบครัวที่มีลูกนะคะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดได้เลย การ maintenance ก็คือง่าย อะไรก็หาง่าย เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไงบ้าง ห้องเครื่องนะคะ สะอาดสวยงาม แล้วก็เครื่องไม่ดังค่ะ ตัวนี้รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง เดือนค่ะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวด ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาท ดูรถได้ที่พระรามห้านครอินทร์นะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนเด่นล่าค่ะ ถ้าลูกค้าหาไม่เจอสามารถโทรหาเซลล์ได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า หก สี่ สอง สอง หก ค่ะ เบนดีให้บริการที่เต็นท์คาร์ดีๆ พระรามห้านครอินทร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ